สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำมีมีดดาบนะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านมีดดาบกับมีดพระขรรค์ให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ รีวิวยากหน่อยนะคะ ทุกท่าน ถ้าสนใจอย่างไรก็ให้น้ำรีวิวให้ดูทีหลังก็ได้นะคะ นะคะ แล้วเรามาชมกันเล่มที่หนึ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นมีดดาบยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดดาบยุบต้นๆเนาะนะคะอันนี้ด้ามรวมฝัก สามสิบสาม นิ้วเฉพาะใบ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความเก่าความแก่สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็น ด้ามนี้ เป็นโลหะนะคะ ทุกท่านเป็นโลหะไม่รู้ว่า เป็น เงินหรือว่าเป็นทองเหลืองก็ไม่ทราบนะคะ ถ้าน้ำพูดผิดก็ขออภัยนะคะ เป็นคนสมัยเก่าที่สั่งทำโดยเฉพาะนะคะ ทุกท่านสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะท้าวเทพสุวรรณแล้วก็นางกวักนะคะ ทุกท่านอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น สิงห์นะคะ ทุกท่านสิงห์สามขวัญนะคะ สิงห์งาแกะเนาะนะคะแล้วก็เป็นปู่พระฤาษีแล้วก็เป็นท้าวเทพสุวรรณนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นความที่ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดดาบสมัยก่อนนะคะ จะมีความเก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ บรรจุอยู่ตรงนี้ก็คือมวลสารเกศาหลวงพ่อหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผงต่างๆนะคะ ที่บรรจุลงตรงนี้ก็ทำพิธีปลุกเสกนะคะ มีดเล่มนี้มีดดาบเล่มนี้สั่งทำ พิเศษนะคะ ทุกท่านเพราะว่าสมัยก่อนเนาะเขาจะมีมีดดาบไว้ทุกบ้านนะคะ ทุกท่านเพราะสมัยก่อนตั้งแต่รัชกาลที่ห้านะคะ ทุกท่านที่สี่ที่ห้า ส่วนมากจะนิยมมีดดาบนะคะ ทุกท่านนะคะ จะเป็นมีดดาบมีมีดดาบไว้ทุกบ้านเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะนะคะ เป็นโลหะนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่ใช่ไม้ค่ะ จะเป็นโลหะอาจจะเป็นเงินเก่าหรือว่าจะเป็นทองเหลืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะเรามาชมใบมีดกันนะคะ เฉพาะใบนะคะ เฉพาะใบก็ยี่สิบนิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็รีวิวยากนิดนึงนะคะนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นโพครึ่งใบค่ะ เสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ลายเนี่ยก็คือเป็นลายโบราณนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นลายโบราณเนาะนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย ดาบเล่มนี้ก็เป็น ที่คนมีสตางค์แต่ก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นคฤหบดีเนาะเป็นคนรวยคนมีกระตังคนมียศมีศักดิ์นะคะ ทุกท่านที่สั่งมีดดาบทำได้อย่างนี้นะคะนะคะ สมัยก่อนก็จะ เอ่อ มีเป็นตระกูลเก่าแก่นะคะ ทุกท่านที่จะสั่งทำได้แบบนี้นะคะนะคะ อาจจะมีราคาแพงเพราะว่าอันนี้ต้องไปให้ร้านทองนะคะ ทุกท่านนะคะ ร้านทองทำให้นะคะ ทุกท่านไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าช่างตามไม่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 ใช่ช่างแต่ว่าในวัดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์อยู่ใต้คลิปนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมมีดดาบเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านอุตรดิตถ์นะคะ ด้ามรวมฝัก สามสิบสาม นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นมีดดาบเหล็กน้ำพีโดยตรงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ อันนี้มี เอ่อเป็น เหล็กน้ำพีนะคะ เป็นเหล็กน้ำพีโดยตรงนะคะ ทุกท่านไม่ได้มีส่วนผสมอะไรเลยนะคะ นะคะ สวยงามมากๆ เป็นมีดดาบเดิมๆเก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านนะคะ เก่าเดิมๆเนาะนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ สมัยก่อนก็จะนิยมมีดดาบกันนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นเหล็กน้ำพีนะคะ อุตรดิตถ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ เป็นเงาๆอย่างนี้ค่ะ มีพุทธคุณในตัวนะคะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะ วิญญาณเร่ร่อนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ บูชาไปแล้วเอาไปไว้ ที่บ้านนะคะ ทุกท่านเอาไว้ที่บ้าน หรือว่ามีบริษัทการค้าการขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ปราบพวกผีปีศาจเนาะลมพัดลมเพคุณไสยหรือว่าวิญญาณเร่ร่อนนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ จะเข้ามา ไม่ดีต่อครอบครัวหรือว่า ธุรกิจของเรานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เราป้องกันไว้นะคะ ทุกท่านนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ เรามารับชมพระขรรค์นะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นพระขรรค์ ยุบต้นๆเช่นกันนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝักก็สามสิบนิ้วเฉพาะใบก็สิบหกนิ้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นเก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมใบมีดเนาะนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เหล็กก็เป็นเหล็ก มีส่วนผสมหลายอย่างนะคะ ทุกท่านที่ออกดำๆเงาๆแบบนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ใช่ใบเลดนะคะ พระขรรค์นี่คือเอาไปทำพิธีนะคะ ทุกท่านเป็นมีดครูนะคะ เอาไปทำพิธีทำน้ำมนต์หรือว่าทำ พิธีไหว้ครูนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ ทุกท่านบูชาไปไว้ติดบริษัทติดบ้านติดร้านไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นพระขรรค์นะคะ ยุบต้นๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นลายโบราณนะคะรอลงพระคาถาอาคมไว้นะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยหาดูได้ยากนะคะ ทุกวันนี้ค่ะ มีน้อยแล้วค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ ที่จะอนุรักษ์ไว้เนาะส่วนมากก็จะไม่มีตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราจะมัก เอ่อชอบ บูชามีดดาบ หรือว่ามีดควานช้างไว้นะคะ หรือว่าพระขรรค์นะคะ ทุกท่านนะคะ มีสมัยแม่พ่อแม่ตายายปู่ย่าตายายของเราเนาะสมัยตั้งแต่ บรรพบุรุษของเรานะคะ ทุกท่านก็ตกมาเป็นของลูกของหลานเนาะน้ำก็ไปบูชามากับลูกกับหลานของเขานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ คือ ถ้าใครสนใจนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทักทายมาหาน้ำได้เลยรีวิวยากหน่อยก็ขออภัยนะคะ ทุกท่านที่ดูไม่ชัดนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีความสวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อาจจะให้ดูไม่หมดทุกมุมก็ขออภัยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นลายโบราณสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นมีดดาบเนาะนะคะ บูชาไปติดบ้านติดรถนะคะ ติดรถไม่ได้นะคะ คงจะติดร้านเนาะ ร้านหรือว่าบริษัทออฟฟิศนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าเราทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ เจริญรุ่งเรืองณเมตตามหานิยมนะคะ มีอำนาจมีบุญบารมีนะคะ ทุกท่านนะคะ เพราะว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของที่มี พุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ ทุกท่านตั้งแต่เป็นมีดหลวงพ่อเดิม เป็นมีดดาบหลวงพ่อเดิม พระขรรค์หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ